หนังสือ ครบเครื่อง เรื่องคำสอนคาทอลิก บทที่ 34 ทำไมเราต้องเคารพชีวิต คำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ชีวิตมนุษย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้เนรมิตสร้าง และทรงเป็นพระเจ้าแห่งชีวิต ชีวิตเป็นสิ่งสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่า ดนตรี อาทิตย์อัสดง คริสต์มาส มิตรภาพ กีฬา และอื่นๆ ล้วนมอบประสบการณ์น่าพิศวง และรื่นรมย์ให้แก่เรา ชีวิตคือของขวัญที่ประเสริฐที่สุดสำหรับเราฉันใด ชีวิตก็เป็นของขวัญประเสริฐสุดของผู้อื่นด้วยฉันนั้น พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างของทุกชีวิต และทรงเป็นผู้เดียวที่มีสิทธิ์กำหนดว่าใครจะมีอายุถึงเมื่อใด พระเจ้าทรงสร้างเรามาให้คล้ายกับพระองค์ ตามภาพลักษณ์ของพระองค์ ทรงให้เราได้ร่วมส่วนในชีวิตของพระองค์ ยิ่งกว่านั้น พระเยซูเจ้าทรงหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อทุกคน ดังนั้น มนุษย์ทุกคนจึงศักดิ์สิทธิ์และมีสิทธิ์ในการดำรงชีวิต ด้วยเหตุนี้ การจงใจทำลายหรือทำร้ายชีวิตของผู้อื่นจึงเป็นบาปหนัก เพราะเป็นการเอาตนเองไปแทนที่พระเจ้า พระบัญญัติประการที่ 5 ของพระเจ้าปกป้องชีวิต พระบัญญัติประการที่ 5 อย่าฆ่าคน บาปผิดต่อชีวิต การฆ่าทุกชนิดเป็นความผิด ยกเว้นเมื่อเป็นการกระทำเพื่อปกป้องตนเอง หรือในศึกสงครามเท่านั้น จึงจะถือว่ากระทำโดยชอบธรรม การฆ่าทารกในครรภ์หรือการทำแท้ง เป็นความผิด เพราะพวกเขามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่มาก เท่ากับมนุษย์ทุกคน การปลิดชีวิตของคนชรา หรือคนที่ทนทุกข์ทรมาน คือความผิดด้วย ถึงแม้ดูเหมือนว่าจะเป็นการบรรเทาความทุกข์เป็นสิ่งที่ดีก็ตาม การฆ่าตัวตายก็เป็นความผิดด้วยเช่นกัน เนื่องจากเราไม่สามารถทราบถึงสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของพวกเขาได้ เราจึงฝากบุคคลที่จบชีวิตตนเองเหล่านี้ไว้ในพระเมตตาของพระเจ้า ความเกลียดชัง คือสิ่งที่ต่อต้านโดยตรงกับกฎแห่งความรักของพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า ให้ท่านทั้งหลายรักกัน เหมือนดังที่เรารักท่าน คริสตชนย่อมไม่ปรารถนาให้เกิดความชั่วร้ายต่อผู้อื่น และไม่พยายามแก้แค้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า จงรักศัตรู จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน ความโกรธคืออารมณ์ชนิดหนึ่งที่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดในตัวเอง แต่ความโกรธจะกลายเป็นบาปเมื่อนำไปสู่ความเกลียดชัง ความรุนแรง และอุปนิสัยที่ชอบทำลาย การต่อสู้ ถ้อยคำที่เชื่อเฉือน ความไม่พอใจ อคติ คือความชิงชังคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และการวิจารณ์อย่างเจ็บปวด สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบาปผิดต่อพระบัญญัติประการที่ 5 พระเยซูเจ้าทรงต้องการให้เราเผยแผ่พระอาณาจักรแห่งสันติสุข ความยุติธรรม และความรัก เราต้องทำตนให้คล้ายกับพระองค์ในการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ ความใจดี และความเมตตา สงคราม คือสิ่งที่มาควบคู่กับความชั่วร้าย ความอยุติธรรม และความทุกข์ทรมาน จึงจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงอย่างสุดกำลังความสามารถ เราทุกคนมีหน้าที่ทำงานและภาวนาเพื่อสันติภาพ บรรดาคนที่รับใช้ประเทศของตนในกองทัพ มีจุดประสงค์ที่จะทำงานเพื่อสันติภาพ โดยช่วยกันรักษาประเทศให้ปลอดภัยและเป็นอิสระ อย่างไรก็ตาม เมื่อความพยายามที่จะสร้างสันติภาพล้มเหลว นานาชาติย่อมมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตนเองเพื่อปกป้องความดีของส่วนรวม การเป็นที่สะดุด เมื่อเราเห็นบางคนทำความดี เราก็ได้รับแรงจูงใจให้ทำสิ่งที่ดีไปด้วย ซึ่งเป็นจริง ในทางกลับกัน บุคคลหนึ่งสามารถนำผู้อื่นให้ตกในบาปด้วย แบบอย่างที่ไม่ดี สิ่งนี้เรียกว่า การเป็นที่สะดุด คำนี้มาจากภาษากรีกที่มีความหมายว่า กับดัก หรือสิ่งกีดขวาง การเป็นต้นเหตุของบาปเป็นที่สะดุดนั้น นำอันตรายสู่ชีวิตฝ่ายจิต ทั้งของผู้กระทำเองและของผู้อื่น ดังนั้น ผู้สูงวัยกว่า ย่อมต้องระวังอิทธิพลของตนเหนือบรรดาผู้ที่อ่อนวัยกว่า การรักตนเอง เราแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อชีวิตของเราโดยการปกป้องชีวิต สิ่งนี้หมายความว่าเราต้องรับประทานอาหารที่ถูกสุขอนามัย ออกกำลังกาย และนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ต้องหลีกเลี่ยงทุกอย่างที่เป็นอันตรายต่อชีวิต เช่น ยาเสพติดต่างๆ เหล้า บุหรี่ พฤติกรรมที่ขาดการยั้งคิด หรือเข้าร่วมกลุ่มมิจฉาชีพต่างๆ และต้องระวังมิให้เกิดการบาดเจ็บ อีกทั้งต้องดูแลชีวิตฝ่ายจิตของเราเป็นอย่างดีด้วย การส่งเสริมชีวิต พระเจ้าทรงเรียกเราให้ปกป้อง ส่งเสริมชีวิต และศักดิ์ศรีของคนทุกคน เช่น การช่วยจัดหาสิ่งของต่างๆ ได้แก่ อาหาร เสื้อผ้า และที่พักสำหรับผู้คนที่ขัดสน ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยการให้กำลังใจ ความเอื้ออาทร และความเข้าใจต่อกัน เราแสดงความรักต่อพระเจ้า ด้วยการเคารพต่อสิ่งสร้างของพระองค์ และการดูแลสัตว์เลี้ยงของเรา พระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้อง การคืนดี พระเยซูเจ้า เจ้าชายแห่งสันติ ทรงสอนว่า ขณะที่ท่านนำเครื่องบูชาไปถวายยังพระแท่น ถ้าระลึกได้ว่าพี่น้องของท่านมีข้อบาดหมางกับท่านแล้ว จงวางเครื่องบูชาไว้หน้าพระแท่น กลับไปคืนดีกับพี่น้องเสียก่อน แล้วจึงค่อยกลับมาถวายเครื่องบูชานั้น ต่อมาเปโตรทูลถามพระองค์ว่า จะต้องยกโทษให้แก่ผู้อื่นกี่ครั้ง พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า 7 คูณ 70 ครั้ง พระองค์ทรงใช้คำนี้เพื่อสื่อถึงความหมายว่า เสมอไป ใจความสำคัญ พระบัญญัติประการที่ 5 บอกเราให้เคารพต่อชีวิต โดยการปกป้องชีวิตของเรา และส่งเสริมชีวิตของผู้อื่น พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างชีวิต และพระองค์แต่ผู้เดียวทรงมีสิทธิ์ที่จะกำหนดเวลาจุดจบของชีวิต การฆาตกรรม การต่อสู้ ความเกลียดชัง และการเป็นที่สะดุด ล้วนเป็นบาปผิดต่อพระบัญญัติประการที่ 5 ทั้งสิ้น ที่ใดมีความเกลียดชัง ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้นำความรัก ที่ใดมีความเจ็บแค้น ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้นำการอภัย ที่ใดมีความสงสัย ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้นำความเชื่อ ที่ใดมีความสิ้นหวัง ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้นำความหวัง ที่ใดเป็นที่มืด ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้นำความสว่าง ที่ใดมีความเศร้าโศก ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้นำความยินดีเบิกบานใจ ข้าแต่พระเป็นเจ้า โปรดให้ข้าพเจ้าเป็นผู้บรรเทา มากกว่าจะเป็นผู้รับการบรรเทา เห็นใจผู้อื่น มากกว่าจะรับความเห็นใจ รักผู้อื่นก่อน และมากกว่าที่จะให้คนอื่นรักข้าพเจ้า ผู้ที่ยกโทษให้เท่านั้น จะได้รับการอภัยโทษ และดังนี้ เมื่อเราตาย จะได้ไปสู่พระอาณาจักรของพระองค์ตลอดนิรันดร